มีเริ่มทำไปถึงไหนยังไงบ้างครับ
เออจริงๆตอนนี้ทำเว็บไซต์อยู่นะฮะ
ฮะ
เออคือทำไว้อยู่แล้วแต่ตอนนี้กำลังกำลัง under construct อยู่กำลังทำอยู่
ครับ ฮะ
น่าจะเสร็จประมาณสักปลายเดือนเนี้ย
ครับ
ฮะก็จะ น่าจะเสร็จเรียบร้อย
ครับ
ครับ
เว็บไซต์นี้ทำไว้เพื่อเป็นหน้าร้านหรือว่าทำไว้เพื่อออเดอร์หรือว่ายังไงฮะ
ทำไว้ส่วนใหญ่จะทำไว้เป็นเหมือนกับเพื่อออเดอร์ครับ
อ๋อเพื่อออเดอร์ฮะ
ครับหรือไม่ก็คือบางทีลูกค้าเขาอยากเห็นของทุกอย่างก็ทุกอย่างจะโพสต์อยู่บนบนเว็บไซต์
อืมฮะซึ่งในปัจจุบันนี้ลูกค้าที่เป็นชาวต่างประเทศนี่เขาจะสั่งของนี่เขาดูเขาดูแคตตาล็อกยังไงฮะ
ครับ แล้วก็
หรือเราต้องส่งอีเมลให้เขา
ส่งอีเมลอะฮะคือตอน ตอนตอนนี้เนี่ยผมส่งอีเมลให้เขาเป็นไฟล์ส่ง
ครับ
มีไฟล์ทำเรียบร้อยอยู่ในคอม
อืมฮะ
แล้วก็ส่งไปให้เขา
ฮะ
คือถ้าเป็นแบบ แบบใหม่ๆเนี่ยผมยังไม่ค่อยจะโพสต์ขึ้นเว็บไซต์เท่าไหร่
ครับ อ๋อฮะฮะ
จะเหลือลูกค้าแล้วก็ส่งไปทางอีเมลมากกว่า
อ๋อฮะ
ฮะ
อย่างนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะฮะกว่าจะดูแลฐานลูกค้าทีละคนทีละคนให้มีฐานลูกค้าพอที่จะ บริษัทองค์กรมันจะโตได้ขนาดนี้
ครับ
ใช้เวลานานพอสมควรเลยฮะ
ครับครับ
อะไรคืออุปสรรคสำคัญเลยครับของของของธุรกิจตรงนี้
อุปสรรคสำคัญของธุรกิจตรงนี้ ผมคิดว่า เอ่อ ผลิตภัณฑ์เนี้ยเป็นงาน เขาเรียกงานอะไรของใช้ฟุ่มเฟือย
ครับ
ครับ เวลาที่เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย ก็จะมีกระทบเหมือนกันเพราะว่าจะเป็นสินค้าที่เขาตัดไปก่อนเลยอันดับหนึ่ง
อืมครับ ครับ
ก็คือของใช้ฟุ่มเฟือยนะฮะ
ครับฮะ
ทีนี้ การปรับตัวก็คือ เราก็ต้องพยายามที่จะ ทำสินค้าในช่วงเศรษฐกิจไม่ดีทำสินค้าราคาที่ไม่สูงมาก
อืม
มาในตลาดให้เขาสามารถซื้อได้
ฮะ ฮะ ครับ
ง่ายขึ้นนะครับ
อืม
ผมว่าอุปสรรคของงานเครื่องประดับคือตรงนี้
ครับ ครับเรื่องช่างเรื่องภายในเรื่องการบริหารการเงินเวลานี่ยังยังยังน้อยกว่าเรื่องฐานลูกค้าเรื่องภาวะเศรษฐกิจ
ครับ คือเรื่องเรื่องเรื่องช่างเรื่องอะไรนี่ก็ก็เป็นอุปสรรคเหมือนกันเพราะว่า
ครับ
เอ่อ คนที่ทำงานศิลปะครับเขาก็จะเป็น อย่างที่เรียกว่า art นะฮะบางทีเขาก็จะมีความ
ครับ
art อยู่ในตัวเขาเหมือนกัน
ฮะ
ฮะ สมมุติว่าเขาไม่มีอารมณ์อยากจะทำ
ก็ อ่าเขาเขาไม่มีไอลมณ์เขาไม่มีไอเดีย
อ่า
ฮะ
เขาก็อาจจะไม่ทำเอาที่ดีก็ได้ <laughs> นี่เราก็ต้องมีวิธีไปคุยกับเขาเพราะว่าเราก็ต้องพึ่งเขานะฮะเพราะว่าเราต้องให้เขาทำ
<laughs> ครับ ครับ
ตรงนี้เราก็ต้องมีวิธีที่จะไปดีลกับเขาด้วยเพราะว่าเขาเราต้องเข้าใจว่าคนที่ทำงานศิลปะเขาก็จะมีอารมณ์
อืม ฮะ
art ของเขา
ครับ
นิดหนึ่งจะไปบังคับเขาไม่ได้
อืมฮะ
อ่าบางทีมีออเดอร์มาเขาไม่ทำขึ้นมาเราก็ปวดหัวเหมือนกันนะ
อืมเราทำเองไม่ไหว
เราทำเองไม่ไหวใช่ฮะใช่
ฮะ ฮะ ฮะ
ครับ
อย่างเรื่องการบริหาร เวลาล่ะครับคุณคมกฤชยุ่งไหมครับกับการทำธุรกิจส่วนตัวตรงนี้มา
ก็ยุ่งเหมือนกันครับ
ฮะเพราะผมรู้สึกว่าคุณคมกฤชนี่ต้องคอยดูลูกค้าทีละคนทีละคนทีละคนเอง
ฮะ ครับครับ
ฮะ
ฮะ ก็ค่อนข้างจะ จริงๆทำธุรกิจตัวเองไม่ว่าผมว่าไม่น่าไม่ว่าจะสินค้าอะไรน่าจะยุ่งทุกคนนะฮะ
ครับ
ครับ
ฮะ
ก็
ก็เป็นเรื่องปกติ
บางคนก็บอกอ่าบางคนก็บอกว่า มีอิสระนะผมว่าก็
ก็ไม่เท่าไหร่
ไม่เชิงนะ <laughs> ผมว่าก็ไม่ได้มีอิสระ
ฮะ ก็คือเจ็ดวันนี้ทำงานครบเจ็ดวันเลยป่ะครับ
เจ็ดวัน เออผมจะเซตไว้วันจันทร์จะหยุด
อ๋อจะหยุดวันหนึ่ง
จะพยายามหยุดวันหนึ่งครับ
อ๋อฮะวันจันทร์และวันวันนักขัตฤกษ์ไม่เกี่ยว
ครับ ไม่เกี่ยวครับ
อ๋อหยุดแค่วันจันทร์
ครับเพราะว่าที่ร้านเสาร์อาทิตย์ต้องยังไงต้องเปิดขายอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
ผ่านมาจนถึงวันนี้คุ้มทุนยังครับ
เอ่อคุ้มทุน ก็คุ้มแล้วนะฮะ
คุ้มแล้ว
คุ้มทุนแล้ว
ฮะ
เอ่อกำลังที่จะพยายาม ทำให้เติบโตขึ้นไป
ครับฮะพยายามทำให้เติบโตขึ้นไปก็คือเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยฮะ
ครับ ครับ ครับ
เราอาจจะมาพูด แนวโน้มในอนาคตมุมมองในอนาคตต่อตัวตลาดเองแล้วก็ต่อตัวบริษัทด้วย
ฮะ ฮะ ครับ
ฮะในช่วงนี้เราก็ได้พูดไป เกี่ยวกับเรื่อง Product นะฮะว่า เอส เอ็ม อี หลายๆท่านที่สนใจนะฮะอยากจะเข้ามาอยู่ในธุรกิจนี้มันก็จะมีอุปสรรคมีความยากง่ายของมันนะฮะ สำหรับช่วงที่สองของรายการนะฮะ เดี๋ยวผมกับทางคุณคมกฤชเดี๋ยวขอพักแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาต่อช่วงสุดท้ายของรายการกันครับ ครับนี่เป็นช่วงสุดท้ายของรายการคนไทยเข้มแข็งนะครับกับผมพงษ์พันธ์ยอดเมืองจันทร์และคุณคมกฤชโกสิยสถิตนะครับจาก The Force Gallery ครับ ก็ผ่านมาแล้วฮะ
ครับ
ถึงปัจจุบันนี้ คิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จหรือยังครับ
ยังครับ คิดว่ายังอีกยาวไกลพอสมควรฮะ
ยังอีกยาวไกล
ครับครับ
แสดงว่าก็มีแผนอยู่ในใจว่าเราจะไปถึงไหน
ครับเอ่อจริงๆคิดเอาไว้เนี่ยจริงๆผมไม่ได้หวังที่จะเป็นบริษัทอะไรใหญ่โตนะฮะ
ครับ
คือคือวางตัวเองไว้ว่าเป็นบริษัทขนาดกลาง แล้วก็มีฐานลูกค้าที่พอที่จะเอ่อเลี้ยงดูตัวเองได้ในระยะยาว
ครับ ครับ
ครับเพราะว่า ถ้าถ้าเป็นบริษัทใหญ่ผมกลัวว่าจะดูแลเรื่องคุณภาพสินค้า ไม่ได้ทั่วถึงเพราะว่าสิน
อืมฮะเพราะตอนนี้เราเราดูแลคุณภาพสินค้าเองเลยใช่ไหมฮะแต่ละตัวแต่ละตัว
ใช่ฮะใช่ ใช่ครับ
ฮะก็คืออยากเป็นบริษัทระดับกลางมากกว่า
เพราะว่า ใช่ฮะแล้วก็มีฐานลูกค้าอยู่พอสมควรเพราะว่าผมมองว่าสินค้าผมไม่ใช่สินค้าอุตสาหกรรม
ฮะ ครับ
ที่ใช้เครื่องผลิตเยอะๆถ้าถ้าถ้าไปแมสใหญ่เนี่ยกลัวว่าคุณภาพจะตกแล้วเดี๋ยวจะ
ครับ อืม ฮะ
จะไม่ดีจะเสียหาย
ครับ
ครับจะเสียลูกค้าเปล่าๆด้วย
อืมฮะ
ครับครับ
อย่างผมฟังคุณคมกฤชที่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยดูเหมือนบริษัทค่อยๆโตค่อยๆโต
ใช่ฮะ
ทุกปีนะฮะ
ครับครับ
ไม่ได้ก้าวกระโดดไม่ได้ก้าวกระโดด
ฮะฮะฮะ
ฮะ ยอดเป็นไงบ้างครับตั้งแต่ปีตั้งแต่เริ่มต้นปีสี่เจ็ดจนมาถึงวันนี้ มันค่อยๆโกรธขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้เหรอครับ
เออมันมันช่วงแรกๆช่วงปีสี่เจ็ดเนี่ยก็
ครับ
ก็ค่อนข้างจะดีนะฮะ
ครับ
แต่ยอดนี้ก็เกี่ยวข้องกับสภาพเศรษฐกิจเหมือนกันเพราะว่าเรา
ครับ
เราเพิ่งส่งออกค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันฮะ
ครับฮะ
อย่างอย่างเช่นช่วงนี้เนี่ยเศรษฐกิจโลกไม่ดี
ครับ
ออเดอร์ก็ลดลงไปพอสมควร
อืมตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ปีสองพันแปดเลยหรือเปล่าครับเริ่มลดมา
ใช่ฮะแล้วก็เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์บ้านเมืองเราด้วยบางที
ฮะ ครับ
บางทีต่างชาติก็ไม่ได้ ไม่ได้เข้ามาเหมือนเก่า
ครับ
ครับ
อ๋อเพราะเราก็มีหน้าร้านอยู่ถ้าเขาไม่ได้เข้ามาเนี่ยยอดมันก็ก็ตกอยู่เหมือนกัน
มีหน้าร้าน ใช่ครับ บางทีเขาอีเมลนัดกับเราว่าเดี๋ยวจะมาเอาของมาอะไรเงี้ยแต่ทีนี้พอมีเหตุการณ์อะไรเงี้ยก็
ครับ
เขาก็เลื่อนก็มีก็มีเหมือนกันครับ
อืม ฮะฮะฮะ
ครับ
แล้วแล้วแล้วอย่าง แล้วอย่างช่วงที่ มีเหตุการณ์บ้านเมืองเนี่ยฮะ
ครับ
ยอดตกทั้งภายในแล้วก็ต่างประเทศด้วย
ใช่ครับ
แต่ว่าลูกค้าที่เขาออเดอร์เป็นประจำอยู่แล้วนั่นก็ยังก็ยังมี repeat order กันอยู่เรื่อยๆใช่ไหมฮะแต่โดยรวมแล้วมันตก
ก็มีครับ ใช่ครับเอ่อเขามี repeat order ลูกค้าเก่ายังมี repeat order อยู่ แต่ว่าจำนวนอาจจะลดลงเพราะว่า เศรษฐกิจมันไม่ใช่เฉพาะประเทศเรามันเป็นเศรษฐกิจโลกอะฮะ
ครับ
ครับประเทศเขาก็ยอดขายเขาลดลงเขาก็สั่งเราลดลง
ฮะ ครับ ก็อย่างอเมริกาช่วงนี้ดูดูเศรษฐกิจเขายังไม่ฟื้นนี่
ฮะ
ช่วงนี้ก็ตกลงไป
ก็ก็สั่งน้อยลง
ครับญี่ปุ่นล่ะครับ
แต่ ญี่ปุ่นก็ก็น้อยลงนะครับ
แล้วทางสิงคโปร์
สิงคโปร์ก็ น้อยลงแต่ไม่มากแต่ยังไม่มากเท่าไหร่
อืมฮะฮะ
ครับ
มีตลาดตัวไหนครับต่างประเทศที่ที่ที่ดูแล้วดูเป็นยอดที่เพิ่มขึ้น
ยอดที่เพิ่มขึ้นเอ่อจริงๆแล้วตอนนี้ ฝั่งยุโรปเริ่มเริ่มที่จะออเดอร์เพิ่มขึ้นพอสมควร
อ๋อฝั่งยุโรปเริ่มเข้ามา
ครับ ใช่ใช่
อือฮึ
เริ่มตั้งแต่สองสามเดือนที่แล้วอะฮะ
ครับ
เริ่มที่จะเหมือนกับว่าเขาสั่งของไปขายช่วงหน้าหนาวช่วง winter เขาอะฮะ
ครับ อ๋อฮะฮะ
ช่วงนี้ครับ
อ๋อ
ก็เริ่มมีสั่งพอสมควร
พวกเครื่องประดับนี่มีเป็นเทศกาลไหมฮะว่าว่าเป็นช่วงไหนที่จะเป็นช่วงที่เขาซื้อกันหรือว่าช่วงไหนเป็นช่วงที่แบบเขาไม่ซื้อกัน
มันเป็นเรื่องของสีมากกว่า
เป็นห้องสีมากกว่า
ฮะอย่างช่วงหน้าหน้าหนาวเนี่ยเป็นสีทึมๆออกโทนนะฮะโทนสีดำเทาออกน้ำตาลอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นหน้าร้อน summer จะเป็นสีสันสดใส
อ๋ออ๋อฮะก็ขึ้นอยู่กับสีฮะแต่คนก็ใส่อยู่เรื่อยๆ
เขาจะเป็นเรื่องของโทนใช่แล้วก็เรื่อง ใช่ใช่ครับ
ฮะสำหรับตลาดใหม่ล่ะครับ
ครับ
บุกเบิกตลาดใหม่ยังไงไหมฮะว่าจะลองขายไปที่เอ่อตะวันออกกลางหรือจะลองขายไปตลาดที่ที่ที่เราไม่ได้เคยขายมาก่อน
ก็สนใจอยู่ครับตลาดใหม่ฮะ
ฮะ
จริงๆตลาดใหม่ จากที่ผมไปออกบูธมานี่ก็ ตลาดตลาดใหม่ที่คนคิดว่าไม่ดีส่วนใหญ่จะดีนะ
ครับ
ฮะอย่างเช่นไป เมื่อก่อนอย่างอินเดียคนคิดว่าขายไม่ดี
ฮะ
แต่จริงๆขายดีนะฮะ ยิ่ง
อืมฮะ
ยิ่งไปเมืองที่ เมืองที่เขาไม่ค่อยเจริญนะฮะ
ครับ
พอเราไปเมืองที่ไม่ค่อยเจริญเนี่ย
ครับ
สินค้าเราเนี่ยมันก็จะดูแปลกใหม่
อืมฮะ
ถ้าเราไปเมืองที่เจริญแล้วเนี่ยสินค้าทุกอย่างก็เข้าไปที่เมืองเขาหมด
ครับ
สักพักก็จะไม่ดูแปลกใหม่ไม่ดูตื่นตาตื่นใจละ
ครับ ทำราคาได้ดีกว่าด้วยหรือเปล่า
ทำราคาได้ดีกว่าด้วยแล้วก็คนก็จะซื้อมากกว่า
ฮะ อื
คนเหมือนกับว่าบางทีเราไปไปเมืองซึ่งไม่ไม่ไม่เจริญมากไม่พลุกพล่านมากเนี่ยเวลามีงานแฟร์เนี่ย
ม ครับ
เขาจะรอ
อืมครับ
ฮะเพราะว่าประเทศเขาไม่ค่อยมีแหล่งที่เมืองเขาไม่ค่อยมีแหล่งที่จับจ่าย
ครับ
พอมีงานแฟร์ปุ๊บคนก็จะมารออยู่
ครับ
หน้าฮอลล์แล้วก็เข้ามาจับจ่ายก็แบบว่าเขาก็
อืม ครับ
ตื่นเต้นกันพอสมควรนะฮะ
ครับอย่างอินเดียใช่ไหมฮะที่คุณคมกฤชเคยไปออกหรือเปล่าฮะ
ครับ ครับอินเดียแล้วก็
อินเดียนี่ไปออกกับทางกรม
กรมส่งออกครับ
กรมส่งเสริมการส่งออกนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
เป็นไงฮะบรรยากาศลองเล่าให้ทางท่านผู้ชมทางบ้านที่เขาไม่เคยไปออกงานกับทางกรมส่งเสริม
เอ่อบรรยากาศที่อินเดียก็เป็นเหมือน เหมือนสโลแกนเขาฮะ Incredible India <laughs> จะ
Incredible India
จะเหมือนอีกโลกหนึ่งเหมือนกันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะฮะเพราะว่าประเทศเขาจะค่อนข้างจะถ้าเราถ้าเรานั่งนั่งรถเข้าไปเนี่ยเราจะนึกไม่ค่อยออกว่า
ฮะ ครับ
เอ๊ะเราจะขายของเขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมฮะ
เพราะว่าบ้านเมืองเขาก็บางทีก็คือเขาจะมีแกลบสูงมากเลยในในโซนของคนมีเงินเนี่ยก็จะแบบหรูหราส่วนออกมาจากโซนนี้ก็จะเป็นข้างทางก็อาจจะมีวัวมี
ครับ ฮะ อ๋อฮะก็คือไม่เหมือนกันเลย
อะไร ไม่เหมือนกันเลยอะไรเงี้ยครับ
ฮะ ก็คือทุ่งนากับพารากอนติดกันเลย
แต่ว่า ฮะ
แยกออกมานิดนึง
ใช่ครับ
ฮะ
ก็ มีหลายอย่างที่เราไม่เคยเห็นเราก็เห็นที่อินเดียอะไรเงี้ยฮะ
อืมฮะก็ไปออกกับกรมส่งเสริม
ส่วน อ่า
ปกติผมเห็นน้อยนะฮะที่ไปออกตามพวกตลาดแปลกๆอย่างเงี้ย ตอนนั้นไปออกที่เมืองอะไรนะฮะ
แล้วแต่ตอนนั้นผมไปเมืองเดลีก็
เอาไปเดลี
ไปเดลี
ฮะ
ก็ แต่ว่าประเทศเขาจับจ่ายฮะธรรมชาติของคนอินเดียเขาจะจับจ่าย
ครับ ครับ ฮะ
ก็ค่อนข้างจะโอเคก็ดีเหมือนกันผู้ประกอบการก็พอใจกัน
ครับ คน ผู้ประกอบการที่ไปออกด้วยนี่ก็จะเป็นสินค้าหลากหลายหรือว่าเป็น category นี้เหมือนกัน
อ่าเป็นหลากหลายครับ
อ๋อเป็นหลากหลายนะฮะ
เป็นไทยแฟร์
เป็นไทยแฟร์
ไทยแฟร์ก็คือสินค้าไทย
ฮะ
ไม่ได้จำกัดว่าเป็นเครื่องประดับอย่างเดียวมีเสื้อผ้าเครื่องประดับกระเป๋ามีสินค้าหัตถกรรม
ครับ ครับ ครับ
มีทุกอย่างอะฮะ
ผมเคยมีประสบการณ์ไปออกกับทางกรมส่งเสริมบ้างนะฮะแล้วก็มีสังเกตมาบางบางผู้ประกอบการบางรายไปออกขายไม่ได้เลย
อาหารมีอะไร ฮะ
ฮะบางเจ้าไปออกก็ขายดีมากเลย
อ่าใช่ใช่ใช่ฮะ
นะฮะตรงนี้ตรงนี้ แต่คุณคมกฤชไปออกนี่มีขายไม่ได้บ้างไหมครับ
มีฮะ
ฮะ
มีมี
เราเราปรับตัวยังไงหรือว่ามันหรือว่าเป็นตลาดที่เราไม่ควรไปออกหรือว่า มีข้อแนะนำยังไงครับกับทางผู้ชมทางบ้าน
ว่าควรจะไปออก ตลาดไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับครับ คือบางคนเนี่ยฮะที่เขาเป็น
ก็
เอส เอ็ม อี ที่เขามี เขาเขามีผลิตภัณฑ์อยู่อาจจะเป็นกลุ่ม
ครับ
โอ ท็อป หรือเป็นกลุ่ม เอส เอ็ม อี พื้นบ้านนะฮะทีนี้เขามีของอยู่แต่เขาจะไปออกกับกรมส่งเสริมหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะเขาก็บางทีเขาไม่กล้าไปออก
ครับ อืม ครับ
อย่างน้อยมันก็มีค่าใช้จ่ายเบื้องต้นอยู่
ครับ
พอไปออกมาแล้วมันขายไม่คุ้มก็กลับมาขาดทุน
อืมก็ต้องทำการบ้านนิดนึงนะผมว่าหมายความว่าเออสินค้าของเราเนี่ย
ฮะ
ในประเทศที่ทางกรมเขาไปจัดเนี่ย
ครับ
ทางทางประเทศเขาบริโภคไหมสินค้าที่เราผลิตเนี่ยฮะ
ครับ
ครับก็ต้องดูตลาดด้วยว่าว่าใช่ไหมแล้วก็
ครับ
ผมว่าถ้าถ้าศึกษาเรื่องของเอ่อทำเลที่ตั้ง ในการไปออกบูธก็ดีนะฮะว่า
อืมฮะ
ว่าอยู่ในในในทำเลที่พลุกพล่านหรือเปล่า
อืมครับ
ถ้าอยู่ในทำเลพลุกพล่านโอกาสขายก็เยอะขึ้น ครับ
อืมครับ สำหรับตลาดตะวันออกกลางนี้เคยไปบุกเบิกไหมครับ
ตอนออกกลางยังไม่เคยไปนะฮะแต่มีมีลูกค้าที่มาจากหน้าร้าน
ครับ ครับ
ครับ คือลูกค้าที่มาเจอที่สวนนะมี
อืม
ครับ
อ๋อฮะเขาก็จะเขาก็เขาก็มีตลาดสำหรับเครื่องประดับอย่างนี้อยู่เหมือนกัน
มีอะเขาจะใส่ใหญ่ๆตะวันออกกลาง
อ๋อใส่ใหญ่
เวอร์เวอร์อลังการหน่อย
ฮะ ฮะ
ครับผม
ตลาดรัสเซีย
รัสเซียเอ่อไม่เคยไปครับ
อ๋อฮะ
รัสเซียนี่รู้สึกว่าจะเป็นค่อนข้างจะมีเท่าที่ฟังเพื่อน